เออ
เขาว่า
เขาอยู่ เขาหลายอยู่ครับ แต่ว่าเป็นปลาซิวน้อยกับกุ้งตัวน้อยไหม
เออ กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
เขาอยู่
เขาอยู่ครับนี่
เออ มันน้ำใสมัน
โอ้ น้ำใสๆ นี่พอได้อยู่ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแลงๆ ครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 โมงแลงเศษๆ ครับ อากาศบรรยากาศลมเย็นๆ ครับ สิพาท่านผู้ชมมายามมุ้งดักกุ้งดักปลาครับ มาติดตามรับชมกันเลยครับ หลังแรกเลยครับผม หลังแรกครับ ได้มาอยู่ครับ แต่บ่หลาย โอ้ ยามเว็นเข้าน้อยครับ น้ำเลิกเลยนี่ โอ้ย ติดลม หลังที่สามครับ หลังที่สี่ โอ้ ได้เยอะครับ 10 กว่าตัว ตกใจหมด น้ำทั้งทบูดไหลออก ประมาณครับ ปลากีเดิด สามตัว
เออ ใส่กุ้งปลา
แม่น
เออ
ใส่กุ้งปลา ใส่กุ้งบ่ค่อยได้หรอกครับ
ปลาอะไรที่ใส่
โอ้ย ปลาขาวนา ปลาขี้เดือด โอ้ย บ่หมานหรอกครับพี่ บ่หมานหรอก
เออ
ใส่ยามเว็น มันต้องใส่ยามมื้อคืนครับ
ที่พ่อเอามาใส่
โอ้ เห็นมาหน่อยหนึ่งครับ เอ้ย ใส่ตอน 3 โมงเช้าเด้ครับเนี่ย ใส่ตอน 3 โมงเช้ามายาม 5 โมงแลง 8 ชั่วโมง มันสิได้หลายๆ มันน่ะ มันถึงเขายามมื้อคืนเนาะ ยามมื้อคืนผมมาใส่ได้อยู่เด้
เออ
โอ้ย ยังเคลียร์กุ้ง อันกุ้งยังเคลียร์อยู่ข้างนอกอยู่ ยังบ่เข้าหมดอยู่
อันแม่นอัน แต่ว่าปลาซิว ปลาเดือด ปลาหยัง ปลาขาวที่เขาอยู่เหรอ
แม่นครับ
แต่อาหารมันดี
ได้นิดนิดน้อยๆ
เออ
ได้บ่หลาย
เออ เอาละ
เออ
มันเป็นมก
แม่น
เออ
พอได้เลี้ยวเร่ง
เออ
อาศัยว่าใส่หลายอันครับ
เออ มันกุ้งมัน
โอ้ย
แต่ว่าหังมัน
มันหน่อยแท้เนาะพี่น้องเอ้ย เนี่ย น้ำมันก็เลิกอยู่ได้ไงเนาะ
นั่นเลิกตัวเขาคว้างเขาจกอันมาอัดนี่ละคู่
ครับ
มันก็เลิก มันก็เลิก
ปลาใหญ่ก็สิเหลืออยู่ดอกเนาะ
ปลาใหญ่อันลูกว่ากัดตึกวังหันช่วงนั้นวัง 2-3 มื้อนี่
ครับ
ด้วยมัน ตัวละกิโลเขาก็ได้อยู่เด้ผู้เขามันน่ะ
ปลาค่อใหญ่บ่
เออ ตัวละโลพู้นแล้ว
เออ โอ้ย เงี้ยก็ยังนั่งอยู่
แล้วแถวข้างแท่งซี่มันสิว่าดีจิวะ
แถวคลองทางซี่
เออ ทางซี่ทางแถวไปบ้านแจ้งบ้านหยังไปคั่น
น้ำมันแห้งไง
น้ำแห้งติ
ครับ
โอ้
ปลาขี้เดือด ตาย
ข้องเขาก็บ่ปล่อยไป
ตายในมุ้งครับ โอ้ เขาจะเอากุ้งมาปล่อยดิ
กุ้งของพระเจ้าอยู่หัวนี่ล่ะ
ครับ สำคัญปลาบูปลาโดมันหลายเนาะ
ปลาโดหลาย
ถ้าปลาโดหลายปลาน้อยบ่เหลือเด้ดับแนวเด้ครับ
มันหนองไงเด้ หนองไงหนองกว้าง
อุ้ยนี่ไง กุ้งมันยังว่าเขามุงอยู่
มันหนองไงหนองกว้างนี่ กว้างยาวซ้ำ มันบ่แม่น
โอ้ยบ่ค่อยมัน บ่ค่อยมันหรอกไงยามเว้น
มัน
โอ้ย บ่ถึง 10 โตไหม มาอีกหมายหนึ่งครับ หมายน้ำขอด น้ำนี่บวกนิดหน่อย ใส่ไปสองหลังครับ ตัวนั้นหลังหนึ่งกับอยู่นี่หลังหนึ่ง เอามาลุ้นกันครับ บินลมเฮี้ยงนี่ด้วยนี่ ฮะ ที่หอยคันพร้อมบ่
หน้าเขานี่
ฮะ
หน้าเขา
ครับ เขาเจ้าหวงบ่
โอ้ย เขาก็จะว่าเป็นไทยมากหรอก
เขาเจ้าบ่ปล่อยปลาดิ
ว้า ปลาธรรมชาติเนี่ย
ว้าย บ่หอยคันหลายอีหลีตัวน่ะ
หอยคันหลายหลาย
โอ้ ตอนใส่ผมบ่ได้เบิ่งไหม
หอยคันเด้อ หอยคันหลายดีตรง
เออ
เขาวะ
เขาอยู่ เขาหลายอยู่ครับ แต่ว่าเป็นปลาซิวน้อยกับกุ้งตัวนี้น้อยไหม
เออ กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
เขาอยู่
เขาอยู่ครับนี่
เออ มันน้ำใสมัน
โอ้ น้ำใสๆนี่พอได้อยู่
เออ
นี่ครับ เจ้าอยู่ พอดีตาละมาหาบน้ำ เอาไปให้ยังก่อนตา นี่ไหม
เออ ใส่ห้างเป็ด น้ำเป็ด น้ำไก่
อ๋อ หาบน้ำไปให้เป็ดให้ไก่ครับ ตาเราเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ อยู่ซิวไสครับ อยู่ดอนปู่ตานี่ติ
อยู่ดอนปู่ตา
ตรงไหนตาครับ
ฮะ
ไสตรงไหน ดอนปู่ตาตรงไหน
นี่เด้ ดอนปู่ตา
แล้วตานอนอยู่ไส
อู้ อยู่พู้น
อ๋อ นี่
ทางพู้น
นี่ครับ ดอนปู่ตาอยู่นี่
เออ
ตาเรานอนอยู่นี่ครับ ทั้งเทิงพู้น
พู้น คอกควายอาศัยเพิ่นอยู่ส่วน
คอกควายอยู่ทางพู้น ส่วนพู้นครับ นี่คือดอนปู่ตาครับ ตรงนี้ อันดอนปู่ตานี่ของเขตบ้านโนนสะอาด ตำบลหนองเหล็กเนาะครับ
ตำบลหนองเหล็ก
ครับ ครับ
ตำบลหนองเหล็กนั่นล่ะ
อยู่ผู้เดียวป่ะตา
ตาอยู่ผู้เดียว
โอ้
ยามกุละ ยามเช้า ยายจั่งเอาเขามาส่ง
อ๋อ นอนผู้เดียว ตายายนอนอยู่บ้าน
เออ นั่นแหละ
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายหลายปานใดครับ จักตัว
ควายหกตัว
อ๋อ
ควายมีหกตัว ออกใหม่
ครับ
ตัวหนึ่ง
เพื่อให้ปลาหลายอยู่นี่นะ
เออ
บ่อนบุบบับบุบบับอยู่
ปลามีอยู่
ถ้าเกิดมาใส่เบ็ดเขาเจ้าห่วงบ่นี่ ปลามัน เขาเจ้าปล่อยปลาบ่ครับ มองนี่
บ่ปล่อยดอก แต่ว่าหั่นกันนะ เขาก็มาใส่แบบว่าจังซี่มันก็
ทกเบ็ดไหม ฮะ สิดเบ็ด เบ็ดคันทก ได้บ่
เขามาทกอยู่เด้
เตี้ย
จังหน่อยเขามาแล่นมา เขาก็มาลักพิษมาทกอยู่นำหนองหมู่นี่ นำหมู่นี่ หมู่นี่
มันได้บ่เด็กน้อย <laughs> ได้บ่
มันบ่ใครได้ดอก
โอ้ ครับ
เขามา
ปลาก็หลายเนาะ
ล่อปลาคอ ล่อปลาคอ ปลาขาวนี่ล่ะ
เออ บุบบับบุบบับอยู่
ส่วนมากมันปลาเดือดหลาย
แม่น แทบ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 อยู่
ปลาเดือดเสียง
ครับ
นี่ปลานี่
เอ้า บัดนี้สิยามหลังสุดท้าย ลองเบิ่งหน่อยใหญ่เนาะ
เออ
เบิ่งหลังสุดท้าย
เออ
มันบ่
ตุ่มมันแนวนี้ของไอ้ไม้แจ้งมีสองอันนึง
ใช่ก่อนครับ
ของไม้แจ้งเขามีสองอันนึงตุ่มแบบนี้แต่ว่าเมื่อนั้นมันมีแต่ตุ่มตั้งน้อยๆเห็นไหม
พี่ ตุ้มตั้งอ๋อตุ้มกลมมันบอก
ตุ่มกลมนั่นน่ะ
อ๋อ ครับ อุ้ยหอยคำไหล
ไปขั้นหลายเนี่ย ปลานั่นเนี่ยปลาเดือดปลาเดือดปลาเข็งมันเขาวิจิน
ไปเดินเขาสามตัว มันตาย ตายข้ามวงเด้
โอ้ยมันน้ำท่วมมันขึ้นหันใจไม่ได้
ครับแมน มันไม่มองหายใจ
ขึ้นหันใจไม่ได้ มันมีขี้เถ้าก็ถือแน่
<laughs> โอ้ย มีครับแต่ว่าหลาย
มีว่าหลายหลัง
ครับ
บ่ได้ถอหลังก้อนหลังว่าหัน
แมนแมน
หลังที่แล้ว
สู่หลังก้อนบ่ได้ครับ ผลงานแรงนี่ครับ ได้บ่หลายดอกครับ แต่ก็พอได้กินแรงอยู่ นี่ครับ กุ้ง หลายเติบอยู่ เขาเป็นบางจุดครับเขาเป็นบางมุ้งได้บ่หลายครับ เดี๋ยวสิเทเบิ้งครับ พอได้อยู่ มุ้งนี่พอได้อยู่ครับ ติดข้ามงอยู่ นี่ครับหลังแรก หลังแรกสิได้ประมาณนี้แหละครับ ใส่น้ำไว้อย่ามันตาย หลังต่อมาครับ ได้อยู่แต่ว่าหลาย <laughs> ก็ยังดีอยู่ทิ้งได้เนาะ นี่ครับ ด้วย ร่วมกันได้ก็จะได้มกอยู่ได้เนี่ย
ครับ
มกอยู่ เสร็จแล้วทางออก
มันมาครับ
อันนี้เก็บออกนะ
ครับ
พอได้กินแรงครับ ก็พอสิได้แบ่งพอได้กินแล้วครอบครัว เก็บเล็กผสมน้อยครับ สรุปแล้วใส่ยามเว็นนี่บ่ได้ดีเท่าใส่ค่ำคืนนะครับ ใส่ค่ำคืนกุ้งมันออกหากินยามมื้อคืนเนาะ มันก็สิได้หลายครับยามเว็นใส่ตอน3 โมงเช้ามายาม5 โมงแลง ได้บ่หลายครับ เดี๋ยวผมสิขออนุญาตเท เก็บก่อนเด้อครับเก็บแล้วแล้วผมจะให้เบิ่งผลงานร่วมครับขออนุญาต จะข้าวหนึงครับผม หลังสุดท้ายท้ายสุด สุดท้ายแล้วครับ ทั้งหมด12หลัง พอได้เยอะ ยังไม่ตาย กุ้งยังไม่ตายครับกุ้งยังไม่เป็นอยู่ โอเคเรียบร้อย กินน้ำกันนะ สรุปผลงาน แรงนี่ครับ ใส่ตอน3 โมงเช้า มายามตอน5 โมงแลง นี่ครับ พ่อได้มก <laughs> ได้มกอยู่ครับ นี่ งามๆอยู่ พ่อได้มกอยู่ครับ นี่เด้อครับนี่ กุ้งตัวงามๆครับ ก็ จังไดถ้าชอบใจคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้ก็กดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดติดตามให้ผมนำเนี่ยท่านที่ยังบ่กดติดตามครับ แต่ที่สำคัญกดกระดิ่ง ไว้นำครับ เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป ผมจะไปทำมาหากินแบบแปลกๆมาให้พี่น้องเบิ่งอีกต่อไป แต่ที่แน่ๆแรกๆตอนนี้ก็คือใส่กุ้งกันเนาะ พอหนูก็บ่มีแล้วครับ หนูก็หมดแล้ว เขาเจ้าเอางัวเอาควายเลี้ยง มันก็ย่ำหม่องอยู่ของมัน มันก็ไปหมดแล้ว บ่มีโตแล้วครับ ห้ามกินก็หลาย จั่งใดก็ฝากกดติดตามไปเลยครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆ ครับ ทุกๆ ท่านที่เข้ามารับชม ขอบพระคุณมากครับผม